Hello everyone, my name is Dao from Shop Genix ค่ะ อ่านะคะอ่าหลายคนยังไม่รู้เนาะที่เราไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะคะ รู้ไหมที่เขารับจ่ายเพราะอะไร หนึ่งนะคะ เขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากองค์การไฟฟ้าหรือว่าองค์การประปาค่ะ ส่วนที่สองเขาจะได้รับค่าบริการจากเรา สิบ บาท สิบห้า บาทค่ะ อืมและตรงนี้ค่ะทาง Shop Genix เรานะคะ ได้เห็นประโยชน์ให้กับลูกค้า โดยเอาส่วนแบ่งที่ค่าคอมมิชชั่นนะคะ เอามาแบ่งปันกับเรานะคะ โดยให้เราได้รับเป็นเงินคืนนะคะ ซึ่งนี่คือที่มาของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ ผ่าน Shop Genix เราจะได้เงินคืนในส่วนนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่าก็คือ ให้ทุกคน พึงรู้เลยว่า ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ที่เราสมควรที่จะได้รับนะคะ มันมันมาจากตรงนี้นะคะ ซึ่งโดยปกตินะที่จริงอ่ะเราสมควรที่จะได้คืนมาด้วยซ้ำแต่ด้วยความคิดของนักธุรกิจเนาะเขาก็ไม่ได้บอกเรา เขาก็รับผลผลประโยชน์ส่วนนี้ไปเต็มๆ ตรงนั้นเขาก็ไม่ผิดนะคะ แต่พอดีทาง Shop Genix เราได้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์นะคะ เพื่อช่วยลดภาระเราด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจาก การจ่ายภาระต่างๆแล้วนะคะ การช้อปปิ้งผ่าน Shopee Lazada ค่ะ ที่คุณชอบช้อปปิ้งตรงนี้นะคะ โปรโมชั่นการส่วนลดของทาง Shopee Lazada ที่ให้คุณ คุณยังได้รับเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าคุณมี Shop Genix นะคะ แอป Shop Genix คลิกผ่านนะคะ คุณจะได้เงินคืนจากส่วนนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ยังไม่มีลิงก์ของ Shop Genix นะคะ สามารถทักแชทมาหาผู้แนะนำหรือคุณจะทักแชทมาหาดาวก็ได้ค่ะ ดาวยินดีให้คำแนะนำมากนะคะ ขอบคุณค่ะ